ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่จะนำข้อมูลและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็อยากให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ ครับก็นี่เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับของแอดเองนะครับครับก็ติดต่อช่องทางหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ยังมีนะครับกลุ่ม Facebook ส่วนตัวนะครับ ครับก็ ไปที่หน้า Facebook นะครับแล้วก็ แต่ที่ค้นหานะครับตรงรูปแว่นนี่ครับพิมพ์คำว่าอาจารย์ปรีชาศรเทพหวยแม่นนะครับก็จะรับเข้ากลุ่มนะครับ ครับก็ มาดูของท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับ ครับท่านแรกนะครับฉบับแรกนะครับก็เป็นของอ่าเลขปลดหนี้นะครับปลดหนี้ ครับก็ให้เลขบนมานะครับสามตัวก็มีเจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งแปด ล่างนะครับก็มีศูนย์ศูนย์กับเก้าแปด มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าแอดอ่าบิ๊กเสียนะครับ ก็ให้เลขมาครับหนึ่งกันยายนนะครับ เด่นนะครับเด่นสาม แล้วก็ลองสี่กับเจ็ด สามตัวที่ให้มานะครับก็มีสามเจ็ดสี่ สามสี่เก้า เจ็ดเก้าสาม เจ็ดสี่ห้า เจ็ดแปดหนึ่ง สามสองเจ็ด สามสามสี่ แล้วก็สี่หกเจ็ด สี่หนึ่งสาม สี่สองเก้านะครับ ครับแล้วก็ยังให้เลขสองตัวมานะครับสองตัวบนล่าง ก็มีสามหนึ่ง สามสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สามเจ็ด สามเก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่ สี่เก้านะครับ และแจ้งว่าระวังเลขเบิ้ลก็มีสามสาม เจ็ดเจ็ด สี่สี่ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อ่าเลขยุคทับทิมทองแรงรวยนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับหนึ่งกันยายนนะครับ ครับเลขเด่นนะครับเด่นก็ สี่กับแปดนะครับเด่นสุดก็สี่ สองตัวที่เด่นนะครับสี่แปดนะครับ ครับแล้วก็สามตัวที่ให้มานะครับก็มีสองสี่แปด ห้าหกสี่ ห้าหกแปด แปดห้าสอง สี่สองหก สี่ห้าแปดนะครับ และสองตัวที่ให้มานะครับก็มีสี่แปด ห้าแปด หกแปด หกสี่ สองสี่ ห้าสอง สี่ห้านะครับ ครับก็ มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าจากฉบับนี้เลยนะครับฉบับนี้ก็ให้เลขมานะครับในตารางนะครับหนึ่งกันยายนก็มีสามมีสี่ มีศูนย์มีหกมีเก้ามีห้านะครับก็กาดอกจันมีสี่กับหกนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวเด่นนะครับ ครับเด่นนะครับเด่นสี่กับหก สามตัวที่ให้มานะครับก็มี สี่หกห้า ศูนย์เก้าหก สามสี่ศูนย์ ห้าสามสี่ สองตัวที่ให้มานะครับก็มี หกห้า เก้าหก สี่ศูนย์ สามสี่ นะครับ แล้วก็เน้นนะครับสามตัวก็ สี่หกห้า สองตัวก็ หกห้า ห้าหก นะครับตัวเน้น ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าจอมขมังเวทนะครับ ครับก็ชุดนี้นะครับก็ หนึ่งกันยายนครับก็ให้เลขบนมาครับเด่นหก สองตัวบน ที่ให้มาก็มีหกสอง หกห้า หกแปด สามตัวนะครับชุดเดียวเลยนะครับเจ็ดหกสอง มาดูเลขล่างกันนะครับเลขล่างก็ให้เลขเด่นสามมานะครับวิ่งสาม สองตัวนะครับที่ให้มานะครับสามหนึ่ง สามสี่ สามเก้า ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าเลขขุนพันนำโชคนะครับ ครับขุนพันนำโชคก็ให้เลขมานะครับเด่นแปดรองเก้า สองตัวนะครับที่ให้มานะครับก็มีแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า แล้วก็สามตัวนะครับสามตัวที่ให้มาก็มีสามแปดสี่ สามแปดห้า สามแปดหก สามแปดเก้า แล้วก็ยังมีสามเก้าสี่ สามเก้าห้า สามเก้าหก สามเก้าเจ็ดนะครับ ครับ ก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์มังกรฟ้านะครับอ่าเหนือนะครับก็บนนะครับ ก็เลขที่ให้มานะครับ ก็ บนนะครับเด่นสองกับสี่นะครับเด่นสองกับสี่ ห้าตัวแจ้งว่ามาสองตัวนะครับก็มีหนึ่งมีหกมีสองมีเจ็ดมีสี่นะครับ แล้วก็สองตัวที่ให้มานะครับก็มีสอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับ ครับแล้วก็แจ้งว่าชุดเดียวนะครับสี่ เจ็ดนะครับสี่ เจ็ด ครับ อันนี้ก็ให้ไม่เข้านะครับก็ส่วนมากให้ไม่เข้านะครับให้ ให้เข้าก็ให้แค่คู่โต๊ดบนนะครับแปดหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับ มังกรฟ้าก็ให้แปดหนึ่งมานะครับงวดที่ผ่านมา ครับก็มาต่อกันที่สอเมืองนนท์นะครับสอเมืองนนท์ใต้นะครับก็เน้นล่างนะครับใต้ แล้วก็เลขเด่นนะครับเด่นสามตัวนะครับก็มีสองมีสามมีเจ็ด แล้วสองตัวที่ให้มานะครับสิบแปดชุดก็มีสอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ก็ให้เลขมานะครับเด่นห้านะครับ สองตัวที่ให้มาก็มีห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อ่าแอดหนิงนะครับแอดหนิงแอดหนิงล่างนะครับให้ล่าง ก็เลขสรุปนะครับก็มีหกชุดเองนะครับครับเลขที่ให้มานะครับก็มีหนึ่ง เจ็ด สาม ห้า ห้า สาม ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้านะครับ ครับ ก็ มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของคนบ้าหวยนะครับคนบ้าหวยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ก็ให้เลขมานะครับข้างบนนะครับก็มีหกกับเก้า ข้างล่างนะครับก็มีศูนย์กับหนึ่งนะครับ สามตัวนะครับที่ให้มานะครับก็มีศูนย์ หก เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีหก เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าแอดคนคอนหวันนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับสามตัวนะครับก็มีแปด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก สาม สองตัวที่ให้มาก็มีศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับ ครับ แจ้งว่าชอบนะครับชอบก็สามเก้ากับ หกสามนะครับเบิ้ลก็หกหก แจ้งว่าบนล่างนะครับมาตัวนะครับศูนย์กับเก้านะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดบุษบงนะครับ ครับแอดบุษบงก็ให้เลขมานะครับเด่นสองก็มีสอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า เด่นห้านะครับก็มีห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด เด่นหกนะครับก็มีหก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เด่นเก้าก็มีเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของอาจารย์สมหมายนะครับสมหมายสอพันพระนะครับสอพิมพ์พระ ครับก็ให้เลขมานะครับสองตัวนะครับ มีสาม หกนะครับสาม แปด สอง หก สอง แปด ชุดกันนะครับสาม เจ็ดกับสอง เจ็ด สามตัวนะครับที่ให้มาก็มี แปด สาม หก ห้า สาม แปด แปด สอง หก ห้า สอง แปดเลขวิ่งรูนะครับสอง สองกับสาม สามนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเชฟต้นนะครับ เชฟต้น ก็ให้เลขมานะครับ สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีสอง สี่ สอง แปด ห้า สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หก หนึ่ง หก สี่นะครับ ครับก็สามตัวนะครับที่ให้มาก็มี ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด นะครับ แจ้งว่ารูดสองรองเก้านะครับ ครับอันนี้ก็ของแท้นะครับเชฟต้นนะครับเชฟต้นคนเชียงใหม่นั่นแหละครับ ครับก็อันนี้มาจาก Facebook เลยนะครับ ครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นของอินทรีนำโชคนะครับอินทรีนำโชค ครับก็ให้เลขมานะครับของอินทรีนำโชคนะครับ บนนะครับ วิ่งแปดนะครับก็มีแปด หนึ่ง แปด สาม แล้วก็สองนะครับวิ่งสองก็มีสอง สามกับสอง แปดนะครับ ครับแล้วก็ให้เลขวิ่งล่างมานะครับ สี่นะครับก็มีสี่ หนึ่ง สี่ สอง สามนะครับก็มีสาม หนึ่งกับสาม แปดนะครับ ครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็น่าจะให้เข้านะครับก็คุ้นๆอยู่นะครับ ครับ ก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของหลวงตาจันนะครับ หลวงตาจันอันนี้บนนะครับวิ่งบนก็ให้เลขมานะครับเด่นสาม สามตัวนะครับที่ให้มาก็มีศูนย์ หนึ่ง สามชุดเดียวเลยนะครับสองตัวนะครับที่ให้มาก็มีศูนย์ สาม สี่ สาม เจ็ด สามนะครับ อ่านี่ก็ชุดเดียวกับแอดเลยนะครับก็สี่ สามกับเจ็ด สามนะครับ ครับก็มาต่อของหลวงตาจันอีกนะครับแต่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเหนือใต้นะครับ มา บนกันล่างนะครับสองชุดนะครับ ครับอันนี้ครับชุดนี้ครับก็หลวงตาจันนี่ก็ให้เข้ามาสี่งวดติดเลยนะครับ สี่งวดหรือห้างวดติดเลยนะครับแต่ก็งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ ครับก็ของชุดนี้นะครับเหนือใต้นี่นะครับ ก็ให้มานะครับเด่นแปดนะครับวิ่งแปด สองตัวที่ให้มานะครับก็มีแปด หนึ่งกับแปด ห้านะครับของชุดนี้นะครับ ครับ ก็อันนี้ก็เป็นเลขบัญชีนะครับของแอดเองนะครับเพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับ ครับก็ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะครับ แล้วก็ ยิ่งให้ก็ยิ่งรวยนะครับ ครับก็แล้วแต่ท่านนะครับจะ อยู่ที่ท่านเองนะครับ จะสนับสนุนช่อง หรืออย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ ครับก็จะได้มีกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์ทุกแนวทางนะครับที่มอบข้อมูลดีๆมาให้ทางช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ